สวัสดีครับ โอ้โห นี่วันนี้เรามา Live สดในช่วง Live สดบอกต่อลองแวะชิมกับ World Gas นะครับถังเหล็กกล้าผ่านมอกครับ World Gas ของเราแก๊สหมด อย่าลืมกดสั่ง World Gas ใช้แล้วปังดังทุกร้านขายดีไม่มีหมดไฟ แล้ววันนี้นะครับต้องขออนุญาตบอกทุกๆท่านเลยว่าตั้งใจดู Live นี้ดี ไม่ว่าจะดูตอนนี้หรือมาดูย้อนหลังนะครับ วันนี้คุณจะได้ทราบเรื่องราวตำนานที่ผมอยากรู้มานานแล้ว ราดหน้าคุณผู้ชม ร้านนี้คุณผู้ชม เขามี story เกี่ยวกับราดหน้าที่เราเห็นอยู่ทั่วไป นั่นก็คือราดหน้าเอ็มไพร์นะแล้วทำไมมันถึงมาเป็นพาราเมาท์ตั้งใจดูตั้งใจฟังแล้วเราจะไขข้อสงสัยว่าเฮ้ย ปกติที่กินราดหน้าเนี่ยเจ้าไหนมันเจ้าจริงกันแน่เยอะไปหมดทั่วประเทศ เดี๋ยวไปฟังกันตามผมมาวันนี้เราอยู่ที่ร้านราดหน้าพาราเมาท์ยศเสนะครับตามมา สนับสนุนโดยบริษัท ดับเบิลยู พี Energy จำกัดมหาชนผู้ผลิตและจัดจำหน่าย World Gas นี่ให้ดูก่อนนี่ครับร้านนี้ลายล้อมไปด้วย World Gas นี่ดูใช้เรียงมาเลยตึ้ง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 ใช้ World Gas ทั้งร้าน เพราะฉะนั้นใครที่ใช้ World Gas หรือยังไม่เคยใช้อยาก Live สดติดต่อมาได้นี่เลยครับมาแล้ว สวัสดีครับพี่เก๋
สวัสดีค่ะ
เดี๋ยวขออนุญาตเชิญนั่งเนี้ยพี่ตรงนี้ตรงนี้เนาะนี่คือเจ้าของร้าน
ได้เลยค่ะ โอเค
ราดหน้าพาราเมาท์เนาะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับพี่
สวัสดีค่ะ
กี่ปีแล้วฮะ
เอ่อร้านหน้าพาราเมาท์นี่ตั้งมา สี่สิบเจ็ด ปีแล้วค่ะคุณตี๋อ้วน
สี่สิบเจ็ดปี
ใช่ค่ะ
อยู่ที่นี่มาตลอดหรือเปล่า
เอ่อไม่ค่ะ มาอยู่ที่นี่ได้เกือบ สิบ ปีค่ะ ก่อนหน้านี้เนี่ยไปอยู่ที่ใกล้กับโรงหนังพาราเมาท์เราถึงใช้ชื่อราดหน้าพาราเมาท์
อ๋อ เนี่ยกำลังจะถามว่าใกล้ๆโรงหนังพาราเมาท์หรือเปล่า
ใช่ค่ะ เอ่อถ้าเป็นรุ่นคุณตี๋อ้วนไม่แน่ใจว่าทันไหม
เกิดทันหรือเปล่า
<laughs>
แต่ก่อนอยู่พาราเมาท์เนาะโอ้อยู่ตรงนู้นกี่ปีฮะ
เอ่อสามสิบห้าปีค่ะ
สามสิบห้าปีคุณผู้ชมแล้วก็ย้ายมาที่ยศเสนี่
ค่ะ เอ่อไม่ค่ะ ก่อนหน้านี้ก็จะมีน้องชาย น้องชายของของแฟนนะคะ
อ่า
เอ่อไปอยู่ที่ทาวน์อินทาวน์
ทาวินทาวน์
อ่าแล้วก็ตัวของพี่เองเนี่ยพี่มาเปิดที่นี่ได้เกือบแปดปี
เกือบแปดปีแล้วอ๋อ
ใช่ แปดปีกว่าเกือบสิบปี
เกือบสิบปีแล้วแต่ก่อนเนี่ยนะฮะเขาบอกว่าร้านราดหน้าพาราเมาท์เนี่ยเป็นเจ้าเดียวที่ขายน้ำส้มเช้งเยาวราชด้วยเหรอ
ใช่ค่ะ เอ่อเป็นเจ้าแรกค่ะ
เจ้าแรกเลย
ใช่ค่ะ ตอนนั้นสมัยที่ขายเนี่ยเอ่อยังไม่มีใครรู้จักว่าน้ำส้มเช้งเอามาทำเป็นน้ำ
อืม
อ่าแล้วก็คุณแม่ของแฟนนะคะ
อืม
เนี่ยค่ะเอ่อแกก็เอาเอาส้มเช้งอะค่ะมาคั้นเป็นน้ำก็ขายดีมากเลยค่ะ
อืม
จนจนได้เปิดพิสดาร
อืมทุกวันนี้ยังมีขายอยู่ไหมฮะ
เอ่อมีค่ะแต่ว่าเนื่องจากว่าตอนนี้สภาพอากาศเราเปลี่ยนแปลง
อืม ส้มหายาก
อ่าเป็นสองปีแรกที่ส้มเริ่มขาดปกติที่ร้านเนี่ยเอ่อจะมีส้มเช้งจำหน่ายทั้งปีเลยตลอดทั้งปี
อืม ปีนี้ปีนี้น้อยเหรอพี่
ใช่ค่ะ
โอ้
น่าจะขาดช่วงประมาณเกือบสองเดือนนะคะ
ทีนี้นอกจากส้มเช้งแล้วเปิดร้านหน้าพาราเมาท์แล้ว
ค่ะ
วันนี้ที่จะบอกคุณผู้ชมตั้งใจฟังดีๆนะ เรามีเรื่องราว story ที่จะถามพี่เก๋และให้พี่เก๋เล่าให้ฟังด้วย ก็คือเรื่องของราดหน้านี่แหละ
ค่ะ
ราดหน้าพาราเมาท์รู้อยู่แล้วว่าอ่ะอยู่โรงหนังพาราเมาท์แต่ที่คนไม่รู้คือราดหน้าพาราเมาท์เป็นญาติกับราดหน้าเอ็มไพร์เหรอ
เออใช่ค่ะก็คือจุดเริ่มต้นเนี่ยก็คืออาเตี๋ยอาเตี๋ยของแฟนเนี่ยเป็นต้นกำเนิดของราดหน้าเอ็มไพร์ที่อยู่ปากคลองค่ะแล้วก็ก็จะมีญาติญาติเนี่ยอาเตี๋ยอาเตี๋ยแกก็เป็นคนใจดี
อ๋อ อ่า อืม
ญาติญาติเอ่อก็มาเอาสูตรมาขอสูตรไปแยกย้ายกันเปิดสาขา
อืม
เอ่อของเราเนี่ยก็เป็นหนึ่งในนั้น
อื
ค่ะแล้วก็ก็มาเปิดที่เอ่อใกล้กับโรงหนังพาราเมาท์
ม อืม
ก็เลยตั้งชื่อราดหน้าพาราเมาท์
ฟังดีๆนะคุณผู้ชมราดหน้าเอ็มไพร์เนี่ยอาเตี๋ยคือราดหน้าเอ็มไพร์ต้นตำรับ
ค่ะ ใช่ค่ะ
นะที่คือเป็นต้นตำรับของเอ็มไพร์นี่แหละเป็นอาเตี๋ยของที่บ้านนี้
ใช่ค่ะถูกต้อง ค่ะ
ทีนี้ตอนที่ท่านไม่อยู่แล้วเนี่ย
ค่ะ
ทำไมมันถึงมีราดหน้าเอ็มไพร์ไปอีกหลายอันแล้วก็มีบางอันเนี่ย
อ่า
มีคำว่าเคียงด้วย
อ๋อคือเคียงเนี่ยน่าจะมาทางสายเอ่อเถาชิ่ว
อ๋อเป็นลูกน้อง
ใช่อาเคียงเนี่ยเป็นเถาชิ่วแล้วก็เอ่อด้วยความที่เขาเขาก็เป็นคนเก่งขยันน่ะ
อืมอืมอืม
อ่าเขาก็เลยไปเปิดของเขาเอง
เคียงเอ็มไพร์
ก็เริ่มจาก ใช่ค่ะ
อ๋อ
แล้วก็ตอนนี้น่าจะเป็น รุ่นของลูกเขาแล้วมั้งคะ
อืมอืม
ค่ะที่ขยายตามห้าง
อ่าอ่า
พวกเนี้ยค่ะ
ทีนี้แล้วราดหน้าเอ็มไพร์ล่ะมีไปเปิดของตัวเองไหม
ก็มีค่ะบางทีเขาก็แบบเอ่อได้สูตรมาคือจริงๆแล้วเคียงเอ็มไพร์เนี่ย เอ่อตอนนั้นเนี่ยเขาก็กระจายสูตรออกไปอีก
อ่า
เราก็ไม่รู้ว่าปลายทางอะมันไปอยู่ตรงไหนแต่ว่าถ้าเป็นของตระกูลแล้วเนี่ยค่ะ
อ่า อ่า
เอ่อสังเกตดูเนี่ยเราจะใช้ชื่อราดหน้าแล้วก็ตามด้วยสถานที่ที่ไปเปิด
อ๋อ
อ่าค่ะก็จะมีหลายหลายหลายที่อะค่ะ
อ่าอ่า
อ่าตัวอย่างเช่นราดหน้าเอ่อรัตนาธิเบศร์เอ่อราดหน้าเมืองชล
อ่า
เอ่อราดหน้าเมืองทองใช่ค่ะ
ราดหน้าเมืองทอง อันนี้คือเอ็มไพร์ถูกไหม
ใช่ค่ะก็เป็นของเครือญาติ
อันนี้เครือญาติเอ็มไพร์นะที่ราดหน้าเมืองทองราดหน้าเมืองชลราดหน้ารัตนาธิเบศรอะไรเนี่ย
ค่ะ ใช่ค่ะ
ที่คุณกินอยู่เนี่ยคือเป็นเอาสูตรจากอาเตี๋ยเอ็มไพร์มาส่วนเคียงนี่เป็นเถาชิ่ว
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
ถูกไหมทีนี้เราพูดได้ไหมว่าราดหน้าพาราเมาท์เนี่ย ต้นกำเนิดก็คือมาจากอาเตี๋ยเหมือนกัน
ใช่ค่ะ
อ๋อ
ค่ะ ทีนี้มันก็ขึ้นอยู่กับเทคนิคของแต่ละคนที่จะเอาไปเอ่อดัดแปลงหรือเปล่าหรือจะใช้สูตรดั้งเดิม
อืมอืม อืม
แต่ว่าในส่วนของพาราเมาท์เนี่ยค่ะของเราค่อนข้างที่จะดัดแปลงไปเยอะ
อืม
แล้วก็เปลี่ยนรูปแบบการเสิร์ฟ
อืม
พัฒนาวัตถุดิบเลือกใช้วัตถุดิบที่พรีเมียมมากขึ้น
อืม
ค่ะของเรานี่ค่อนข้างที่จะแหวกแนวไปจากเอ่อตระกูลเลย
โอ้โหเนี่ย จากเอ็มไพร์เดิม
ใช่
ราดหน้าพาราเมาท์ไม่เหมือนคนอื่นยังไงครับ
เอ่อของพี่อ่ะพี่จะเลือก วัตถุดิบที่พรีเมียมขึ้นมา
อืม อืม
เอ่อเจาะรายละเอียดของแต่ละอย่างเลยค่ะไม่ว่าจะเป็นซีอิ๊วซอสหมูผักไก่
อืม
ค่ะกว่าจะมาเป็นที่มาของราดหน้าแต่ละจานเนี่ย
อืม
ค่อนข้างที่จะละเอียดซับซ้อนเหมือนกัน
อืม
อ่ายกตัวอย่างก็เริ่มจากผักก่อน
อ่า
อ่าผักคะน้าของพี่เนี่ยพี่จะใช้ยอดอ่อน แล้วก็หนึ่งต้นของพี่เนี่ยพี่ก็จะตัดเฉพาะยอดออกมา
อ๋อ อ๋อ เฉพาะยอด
ค่ะเอ่อต้นหนึ่งเนี่ยจะใช้ได้ประมาณเอ่อ สามสิบถึงสี่สิบเปอร์เซ็นต์เท่านั้นเองค่ะ
อืม
แล้วก็หลังจากนั้นเราก็จะมาเอ่อเอามาผ่านการแช่โอโซน
โอ้
ค่ะพอแช่โอโซนเสร็จเราก็จะมาล้างน้ำเปล่าก่อนที่จะมาผัด
โอ้พิถีพิถันมาก
ใช่ค่ะผักทุกอย่างของที่ร้านเนี่ยจะเอามาแช่โอโซนหมดเลยใช่ค่ะ
อืม เหรอโอ้ดีจังเลยมันแบบช่วยฆ่าเชื้อไปด้วย
ใช่ค่ะ
โอ้รับรองได้ว่าสะอาดแน่นอน
ใช่ค่ะ
หมูละพี่หมูมันต้องอร่อยเนาะ
อ่าหมูเนี่ยของเราเอ่อเราก็ใช้คุณภาพหมูที่เป็นเกรดพรีเมียม
อ๋อ
หมูสันนอกก็เลาะมันเลาะเลาะมันข้างๆออก
อืมอืม อืม
แล้วก็มาสไลด์แล้วก็มาหมักด้วยเอ่อส่วนผสมประมาณสิบสามชนิด
ให้มันนุ่ม
ใช่ค่ะแล้วก็นวดหมู
อืม อืม
เราจะใช้วิธีการนวดหมูเพื่อให้มันนุ่ม
อืม
เอ่อแล้วก็หมักอย่างน้อยเนี่ยครึ่งวัน
ครึ่งวัน น้ำราดหน้าเนี่ยเวลาทำดีๆมันจะต้องมีละเลื่อละเลื่อ
ค่ะ เอ่อตรงระเรื่อตรงนั้นเนี่ยมันจะมาจากเอ่อหมูอะค่ะ
หมู
ค่ะหมูที่ผสมกับไข่ด้วยของเราจะมีส่วนผสมของไข่ด้วยน้ำราดหน้าของเราจะสีเข้มกว่าราดหน้าต้นตระกูลใช่ค่ะ
อ่า อ่าอ่า อืม ปกติอ๋อทีนี้เส้นมีกี่เส้นพี่
เอ่อเส้นของเราเนี่ยจะมีเส้นใหญ่กว่าจะได้มาเส้นใหญ่เนี่ยเราหาซัพพลายเออร์ที่เอ่อ supply เส้นให้
ให้เราได้
ให้ตรงสเปคกับของเรา
อ๋อ อ๋ออ๋อ
ก็คือมีส่วนผสมของแป้งมันน้อยที่สุด
อืม
แล้วก็เป็นเส้นที่บางที่สุด
อืม
signature ของเราเนี่ยเราอยากจะชูเป็นราดหน้าลาวามากกว่า
ร้านหน้าลาวา
ค่ะ เอ่อถามว่าราดหน้าลาวาเนี่ยมันจะต่างกับราดหน้าธรรมดาตรงไหน
ครับ
เอ่อลาวาของเราจะใช้คะน้าฮ่องกง
อืม
แล้วก็ตัวเส้นเราจะมาผัดไข่
อืม
แล้วก็จะเสิร์ฟมาบนบนหม้อดินเดือดมาเลย
บนหม้อดินอ๋อ
เอ่อส่วนใหญ่ที่คนนิยมสั่งก็จะเป็นลาวาปลา
อืม
อ่าเราจะใช้ปลากระพงซึ่งเอ่อไม่มีหนังนะคะ
ครับ
เราจะเอาหนังออกแล้วก็เอามาทอดนิดหน่อย
อืม
เอ่อแล้วก็มาวาง top บนราดหน้าเสิร์ฟบนหม้อดินเดือดมาเลยค่ะ
อืม โอ้ฟังแล้วน้ำลายไหลเลยคุณผู้ชมแล้วนอกนั้นนะร้านหน้าปกติก็มีอยู่แล้ว
ค่ะ นอกเหนือ ใช่ค่ะ
แล้วร้านร้านหน้าเนี่ยขาดไม่ได้ถ้าไม่มีผัดซีอิ๊วถือว่าผิด
ใช่ค่ะ <chuckles> ใช่ค่ะมีผัดซีอิ๊วผัดซีอิ๊วของเราจะไม่มัน
ใช่ไหมที่นี่ก็มีผัดซีอิ๊วด้วย อ่า อืม
ค่ะเอ่อเราจะเป็นผัดซีอิ๊วนุ่มๆหอมๆค่ะก็จะมีเอกลักษณ์เฉพาะตัวค่ะ
อืม ก๋วยเตี๋ยวคั่วก็มีนะ
ค่ะก๋วยเตี๋ยวคั่วไก่ของเราก็จะเป็นเอ่อสไตล์คั่วหอม
อืม
คั่วจนกระทะเอ่อคั่วในกระทะจนหอมอะค่ะ
อืม ร้านนี้นะคุณผู้ชมถ้าเกิดไม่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 แบบว่าไม่อยากกินราดหน้าเขาก็มีอย่างอื่นนะนี่เขามีสุกี้ก็มีผัดไทยก็มีนะหรือจะเป็นข้าวอะไรนี่กะเพราปลาป่ะเนี่ยนะฮะ
ค่ะ เอ่อ กะเพราหมูหมักใช่ค่ะ
ข้าวผัดหมูหมักกะเพราหมูหมักหมูที่เขาทำราดหน้าเนี่ยนะเอามาผัดกะเพรามันจะอร่อยนะสปาเกตตี้เขายังมีเลยนะแล้วก็มีพวกแบบว่ากุ้งอบวุ้นเส้นมีอะไรเงี้ยนะคุณผู้ชมมาเลือกเอาเองแต่วันนี้หลักๆอะผมอยากกินราดหน้า
ใช่ค่ะ ได้เลยค่ะ
basic เลยพี่
ได้ค่ะ
ผมจะไม่เอาอะไรนะผมอยากแบบอยากขอกินราดหน้าแบบ basic ที่แบบว่า plain plain
ได้ค่ะ
ผมว่าแค่ plain plain นะถ้ามันอร่อยนะ
คุณ
ทีนี้พอไปทำอะไรมันก็อร่อยหมดแล้ว
โอเค
เดี๋ยวเราลองมาพิสูจน์ราดหน้าของ พาราเมาท์กันดูเดี๋ยวเราไปชิมกันดูแต่ว่าก่อนจะไปชิมเนี่ยที่นี่ใช้เวิลด์แก๊สเยอะมาก
ได้ ใช่ค่ะ
ผมมีคูปองนะครับเอาไว้คราวต่อไปพี่เก๋สั่งเวิลด์แก๊สเนี่ยเอาคูปองตัวนี้ลดได้เลยห้าสิบบาท
อ๋อ อา ขอบพระคุณมากค่ะ
โอ้ยผมให้หลายใบเลยนี่
ขอบพระคุณมากค่ะ
นะฮะทั้งหมดสิบใบพี่
โอ้โฮ ขอบคุณค่ะ
อ่าเห็นพี่ใช้หลายถัง
ได้
นะครับก็เวลาสั่งแก๊สที่พี่สั่งร้านประจำเนี่ยพี่ก็เอาคูปองเนี้ยยื่นให้เขาเลยเป็นส่วนลดนะเพราะว่าใช้เวิลด์แก๊สอยู่แล้วนะครับนี่เราให้เลยคูปองส่วนลดนะครับของเวิลด์แก๊ส
ขอบคุณมากค่ะ ขอบคุณมากค่ะ
มอบไปเลยนะครับแล้วก็ยังมี gift set นะครับของเวิลด์แก๊สนะครับอันนี้เป็นผ้ากันเปื้อนนะให้ลูกน้องเอาไปใส่
ขอบคุณค่ะ
เวลากันเปื้อนเวลาทำด้านหน้ามอบให้อีกหนึ่งชุดด้วยนะครับ
ขอบคุณค่ะ
และเดี๋ยวผมขออนุญาตไปติดสติ๊กเกอร์หน่อยนะครับ
ได้ค่ะ
ว่าตี๋อ้วนกับเวิลด์แก๊สเนี่ยมาบอกต่อลองแวะชิมกันแล้วแล้วเดี๋ยวเราตามไปดูก็ทำราดหน้ากันขอบคุณพี่เก๋มากวันนี้สนุกมากเลย
ค่ะ อายินดีค่ะ
ได้รู้เรื่องราดหน้าพาราเมาท์รวมถึงราดหน้าเอ็มพายด้วยโอ้ยมันเหมือนแบบรู้สักทีอะไรเงี้ยคุณผู้ชมนะ
ได้ค่ะ <chuckles> ไขข้อข้องใจแล้วใช่ไหมคะก็ต้องโฆษณาให้
ใช่
เอ่อ ญาติตัวจริงของนายน้อยเอ็มไพร์ด้วยค่ะ
อืม
ที่เขาน่าจะเปิดอยู่แถวนนทบุรีมั้งคะ
ชื่อร้านว่า
เอ่อ นายน้อยเอ็มไพร์เลยค่ะ
นายน้อยเอ็มพายนั่นคือชื่ออาเตี๋ยเลย
ใช่ค่ะ
นะอันนั้นคือต้นตำรับที่เอาสูตรจากอาเตี๋ยไปเปิดนะก็ลองแวะไปชิมได้
ใช่ ๆก็ต้องให้ให้เครดิตเขาด้วย
แต่ว่ายังไงมาแถวยศเสก็อย่าลืม
ได้ค่ะอย่าลืมพาราเมาท์ยศเสนะคะ
ราดหน้า อยู่ตรงไหนพี่อยู่ตรงไหน
อ่า อยู่ในซอยยศเสเลยค่ะ
อ่าซอยยศเสเลยนะเปิดกี่โมง
เอ่อ เปิด สิบเอ็ด โมง แล้วก็ปิด สามทุ่มหยุดวันอาทิตย์ค่ะ
ปิดสามทุ่มหยุดวันอาทิตย์เอาละเดี๋ยวเราไปดูเขาทำราดหน้ากันคุณผู้ชมขอไปติดติ๊กเกอร์ก่อนขอบคุณพี่เก๋ครับขอบคุณครับเวิลด์แก๊สครับกับตี๋อ้วนชวนหิวร่วมกันนะครับบอกต่อร้านอร่อยร้านคุณภาพดีให้คุณได้รับประทานกันเดี๋ยวเราไปดูเขาทำราดหน้ากันนะครับเส้นใหญ่พี่เส้นใหญ่
เชิญค่ะ ขอบคุณค่ะ
นี่แหละคุณผู้ชม มายศเสอย่าลืมลองแวะมาชิมดู แล้วดูเด็ดสีสันมันจะเข้มข้น เราเพิ่งรู้นะว่าต้นตำรับราดหน้าพาราเมาท์คือมาจากเอ็มพาย และเอ็มพายก็ยังมีอยู่นะ บรรดาญาตินะฮะทั้งหลายก็เอาไปเปิด โอ้เนี่ยนะเส้นหอมกระทะมาก อืม เป็นราดหน้าที่ มีความหวานนำแต่ไม่ได้หวานมากนะ หวานกลมกล่อมแบบ จะพูดว่าไงอ่ะกลิ่นมันแบบว่าเข้มข้นอ่ะ ในปากนะ แล้วมันก็หอม เส้นกับน้ำลองไปแล้วนี่ลองหมูนี่หมักครึ่งวัน สันนอกเลาะมันไม่มีมันเลย นี่ อืม ไม่ได้อวย อืม หมูละลายในปากเลยนะ เคี้ยวไปนุ่มเลยเฮ้ยอร่อย โอ้อร่อยมาก อร่อยมากจริงๆเอาจริงนะ หกสิบห้าบาทคุ้มมากกับความอร่อยที่ได้ เพราะนั้นวางใจได้เลยเมื่อเบสิกอร่อยปุ๊บพอไปทำเป็นลาวาทำอะไรเนี่ยตัวเส้นตัวอะไรมันตัวเดียวกันผมว่ามันอร่อยมากอ่ะคุณผู้ชมเราจะ Live สดกับเวิลด์แก๊สอย่างนี้ทุกเดือนนะครับ ใครอยากให้เราไปเยี่ยมร้านอยากเปลี่ยนมาใช้เวิลด์แก๊สก็ติดต่อมาได้ทาง inbox ตี๋อ้วนชวนหิวอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยนะครับ เราจะมีไลฟ์แบบนี้ทุกเดือนนะครับวันนี้ขอบคุณราดหน้าพาราเมาท์ขอบคุณพี่เก๋นะครับขอบคุณคุณผู้ชมที่เข้ามาดูนะครับขอบคุณมากๆแล้วก็อย่าลืมมากินราดหน้าพาราเมาท์ โคตรอร่อย
สนับสนุนโดย บริษัท ดับเบิลยู พี Energy จำกัดมหาชน ผู้ผลิตและจัดจำหน่าย World Gas